สวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ 9Bas Music นะครับวันนี้ผมมีกีตาร์ตัวหนึ่งนะครับจะนำมารีวิวให้เพื่อนได้รู้จักกันนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ BARACUDA นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆก่อนนะทุกคนประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวไล่มาจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะ นี่ครับ เป็นสีดำนะครับดำทองนะครับด้านหลังนี่ครับสกรีนมียิงคำว่า BARACUDA นะครับ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น Made in Korea นะครับหนุ่มเกาหลีนะครับตัวนี้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมารีวิวเลยนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับลำตัวนะครับ body เป็นไม้เมเปิลนะครับเดี๋ยวแปะด้วย ด้านหน้านะครับ top ด้านหน้าก็เป็น basswood นะครับ แล้วก็ช่วงตัวคอนะครับเป็นของไม้เมเปิลนะครับแล้วก็แปะด้วย rosewood ด้านหน้านะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวเขาก็เป็นทรง Les Paul นะครับแล้วก็มี2 humbucking นะครับแล้วก็ปุ่มปรับ2 volume 2โทนนะครับแล้วก็ ตัว select 3 selection 3 จุดนะครับ ก็ นะตัวล่างก็เหมือนเดิมนะครับคล้าย Les Paul ทั่วไปนะครับก็คือบังคับเจ้า humbucking ตัวนี้นะครับตรงกลางก็จะเป็น2 humbucking ผสมกันนะครับแล้วก็ตัวบนสุดก็จะเป็น humbucking ตัวในตัวนี้นะครับ ตัวนี้ Made in เกาหลีรู้สึกน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับที่ผลิตนะครับ ที่ผลิตในประเทศเกาหลีนะฮะตัวนี้นะครับกับ LP 400ถ้าจำไม่ผิดถ้าใครมีข้อมูลดีๆก็บอกกันได้นะครับ ตัวนี้สังเกตยังไงว่า Made in Korea ก็จะมีด้านหลังที่ติดสติกเกอร์แค่นี้นะครับใครก็ติดได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะ insert ภาพนะครับตรงบริเวณลูกบิดนะครับผมแกะออกมาทำความสะอาดนะครับลูกบิดก็จะเป็น Made in อะไรอ่ะเป็นชื่อเกาหลีนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับตัวหย่องตัวนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้ นะครับก็จะเป็น Made in Korea นะครับชื่อเขาจะอยู่ด้านในนะผม insert ภาพไว้นะประมาณนี้นะครับดูกันชัดๆอีกทีนึง นี่นะครับสีดำเงานะฮะสวยมากนะครับงานเกาหลีนะครับ คือคุณภาพดีกว่า นะงานประกอบดีกว่าสวยกว่าใน ประเทศไทยนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ Love Rock Custom นะครับ BARACUDA ด้านหัวสกรีนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ตรงนี้ครับบริเวณรูเสียบแจ็คนะครับคล้ายอะไรทุกคน คล้าย Gibson เลยนะ <laughs> แหมใช้เป็นสแตนเลสด้วยนะครับ Gibson แท้ก็ต้องเป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาฟังซุ้มเสียงกับเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก volume สุดแล้วกันนะครับ เป็น humbucking ตัวนี้นะครับเสียง ขึ้นมาเป็นเสียงผสมบ้าง แล้วก็ตัวบนนะครับ ด้วยความที่ตัวเป็นไม้เมเปิลก็อาจจะทำให้เสียงแบบ มีความ bright ๆหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ กังวานหน่อยนะ bright กังวานก็เป็นข้อดีอีก อย่างหนึ่งที่ใช้ไม้เมเปิลนะปกติต้องใช้ไม้มะฮอกกานีใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ใช้เมเปิลนะมันก็จะเสียงก็ประมาณนี้ครับแล้วแต่คนชอบนะครับ เอามาฟังแบบเป็นเสียงแตกกันบ้างนะ เสียงตัวล่างเลย เสียงแตกก็จะประมาณนี้นะครับก็ ผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับงานเกาหลีนะครับก็เจ๋งเลยนะครับทุกคน สวยงามนะครับสีดำ แม่ ดำทองมันเป็นอะไรที่แบบว่า ดูแพงนะครับเป็นประมาณนี้แหละนะครับก็ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมนะเดี๋ยว ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน EP ต่อไปว่าผมจะเอากีตาร์ตัวไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับกับช่องของ 9Bas Music นะครับสวัสดีครับ